สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านจันเซอร์วิสทุกท่านนะคะ วันนี้ลูกค้าท่านใดนะคะ รอคอยล้อป้ายแดงของวีโก้ตัวล็อกโคอยู่นะคะ ของเข้ามาแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะพาชมนะคะ ทั้งป้ายแดงนะคะ ทั้งอีซูทั้งวีโก้ทั้งมิซูดีแม็กนะคะ แจ้งราคาให้ทุกชุดเลยค่ะ ลงใหม่ทุกวันนะคะสำหรับล้อป้ายแดงของเรานี้เป็นวีโก้ตัว Prerunner นะคะ เป็นมาด้วยยาง Bridgestone สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ค่ะรบกวนลูกค้าที่เข้ามาทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านจันเซอร์วิสด้วยนะคะ รักมากแชร์มาก รักน้อยแชร์น้อย อยากให้แชร์ทุกคนนะคะ ตัวนี้เป็นล้อ Prerunner ค่ะ ขอบ สิบแปด มาพร้อมยาง Bridgestone สองหกห้า หกสิบ สิบแปด สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยกชุดพร้อมติดตั้งต่างจังหวัดจะส่งฟรีนะคะ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ รีโวล็อกโคมือสองที่ลงไปในเพจนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นพร้อมยางปี สิบแปด ดอกแน่นๆเลยนะคะ แน่นๆแบบนี้เลย พร้อมยางปี สิบแปด นะคะ ดอกแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้งานหน้าบ้านไม่เยอะค่ะ โล่งๆนะคะ โล่งๆสบายๆค่ะสำหรับวันเสาร์เนาะเจอกันพรุ่งนี้วันอาทิตย์อีกทีค่ะ แล้วก็จะมีตัว Fortuner Fortuner พร้อมยางป้ายแดงนะคะ จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มิซูไททันมีค่ะ นะคะ เดี๋ยวพาไปดู มิซูไททันตัวเตี้ยหรือตัวสูง อันนี้ก็มิซูไททันแต่เป็นตัวเตี้ยนะคะ สีดำแบบนี้เลย พร้อมยางป้ายแดง Bridgestone สองสองห้าหกห้าสิบหก นะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ปลายปี ถ้าเป็นชุดนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหก ไป หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถ้วนนะคะ ถ้าเป็นสีบอลล้อตัวนี้สามารถใส่วีโก้ได้นะคะ สบายมาก เรามีของแถมให้เรียบร้อยพร้อมน็อตพร้อมอุปกรณ์เสริมทุกอย่างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทค่ะสำหรับมิซูไททันตัวเตี้ยนะคะ ห้ารูวีโก้ ห้ารูไททันตัวเก่า อัปเกรดจากขอบ สิบห้า เป็นขอบ สิบหก ได้เลยนะคะ ไม่ติดซุ้มแล้วแถมยังหล่อด้วยนะคะ ใส่ได้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นตัววีโก้ตรงรุ่นนะคะวีโก้ตัวเตี้ยจะเป็นวีโก้รีโวพร้อมยาง Bridgestone สองหนึ่งห้าหกห้าสิบหก ยางเปล่านะใส่รถตู้ได้สบายเลยนะคะ หรือวีโก้รีโวรุ่นเก่านะคะ อยากได้แต่ยางแล้วก็แกะนะคะ เป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด ปลายปีนะคะ สองหนึ่งห้าหกห้าสิบหก แล้วสวยมาก ยางสวยมากเส้นสีคมอยู่ชัดเลยนะคะ ยางเปล่าสีเส้นเนี่ยยางเปล่าสีเส้นสวยแบบนี้นะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถ้วนนะคะ สีเส้นพร้อมติดตั้งอยู่ หนึ่งหมื่น ถ้วน ถอดใส่ตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยค่ะ ถ้าซื้อยกชุดเลยนะคะวีโก้ อ่ารุ่นเก่านะคะ ที่เป็นตัววีโก้ใส่ได้ทุกรุ่นเลย จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถ้วนนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถ้วนสำหรับแม็กด้วยยางด้วยนะคะสำหรับตัวรีโว แล้วก็มาเป็น ไตมิซูไททันจะมีเป็นตัวสูงเป็นตัวนี้ค่ะเราประกอบยางไว้เป็นยางโตโย่นะคะปียี่สิบเอ็ดอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทยางปียี่สิบเอ็ดสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย ดอกแน่นๆนะคะ สวยๆเลยนะคะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทแล้วก็มีตัวร็อคโค ร็อคโคจะมีอยู่สองตัวนะคะร็อคโคตัวนี้ลูกค้าท่านใดถามหาอยู่นะพร้อมยางป้ายแดงปียี่สิบเอ็ดนะคะพร้อมยางป้ายแดงปียี่สิบเอ็ดเป็นร็อคโค เป็นยาง Dunlop เอ ที นะคะตัวหนังสือสีขาว สวยๆแบบนี้เลย นี่ให้ดูดอกยาง ตุ่มยังอยู่เลยนะคะ ตุ่มยังอยู่เลยนะคะป้ายแดงแล้วก็ปลายปีด้วยค่ะ ให้ดูปียาง นี่ค่ะสามหกสองหนึ่งนะคะยกชุดสวยๆแบบนี้เลยนะคะยังไม่รวมเทิร์นล้อเก่านะคะจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะคะมีชุดเดียวทั้งร้านนะคะราคาเซลล์ถูกสุดๆเลย สามหมื่นสามพัน บาทนะสำหรับล้อรีโว เอ่อสำหรับล้อล็อกโคนะคะรีโวล็อกโคขอบสิบแปดพร้อมยาง Dunlop แล้วก็จะมีตัวใหม่นะคะที่เป็นตัว จี อาร์ ที่เป็นตัว จี อาร์ จะมาพร้อมยาง Bridgestone สวยมากๆนะคะเป็นยางปลายปียี่สิบเอ็ดเช่นกันแต่ตัวนี้จะแพงกว่าเนื่องจากเป็นลายใหม่แล้วหายากนะคะตัวนี้จะอยู่ที่อ่า สามหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สองห้าห้าหกสิบสิบแปดไม่มีค่ะลูกค้ารุ่นใหม่ของ ดีแม็ก แต่ก่อนเดิมๆเขาอาจจะเป็นสองห้าห้าหกสิบสิบแปดแต่ว่ารุ่นใหม่ล่าสุดมาเป็นสองหกห้าหกสิบสิบแปดหมดแล้วค่ะให้ดูตัวอย่างนะ นี่คือล้อ ดีแม็ก รุ่นใหม่นะคะ ล้อ ดีแม็ก รุ่นใหม่จะมาพร้อมยาง สองหกห้าหกสิบสิบแปดนะคะ Bridgestone นะคะ Dueler เอช ที หกแปดสี่นะคะ นี่ ตัวใหม่ล่าสุดเข้ามาแล้วนะคะจะเป็นยางปียี่สิบสองปียี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยังพอมีให้เลือกอยู่นะคะแล้วก็เป็นยางป้ายแดง สวยๆเลยนะคะเป็นยางป้ายแดงมีเส้นมีสีตุ่มมีครบเลยนะคะนี่ สวยๆเลย นะคะยางเปล่าสีเส้นถ้าเป็นปียี่สิบเอ็ดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะพร้อมติดตั้งเลยนะคะยางเปล่าสีเส้นนะแต่ถ้าเป็นแม็กพร้อมยางเป็นแม็กพร้อมยางนะคะยางปียี่สิบเอ็ดนะคะปลายปีนะคะยางเปล่าอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทถ้วนแต่ถ้ายกชุดล้อบวกยางจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ค่ะขอบสิบแปด อีซูซุสีทูโทนมีไหม อ่าแวบๆมีอยู่ค่ะลูกค้าเดี๋ยวพาไปชม อันนี้นะคะเป็นขอบสิบแปด D-Max สี two-tone ดำหน้าเงานะคะ เป็นยางปียี่สิบเอ็ดนะคะ ตัวนี้นี่ นะคะ สวยๆกันเลยป้ายแดงเลยนะคะ ดูได้ตุ่มหน้ายางยังอยู่ครบนะคะ สวยเลยนะคะ นี่ โปรโมชั่นค่ะ เฉพาะชุดนี้ชุดเดียวนะคะ ปกติขายอยู่ สองหมื่นเก้าพัน บาท ลดค่าน้ำมันไป หนึ่งพัน บาท เหลือ สองหมื่นแปดพัน บาท เฉพาะชุดนี้ชุดเดียวนะคะ ที่โปรโมชั่นท่านใดเห็น อยากทักเข้ามาสั่งจองได้ใน Facebook มีแอดมินคอยตอบอยู่นะคะ สองหมื่นแปดพัน บาทมีชุดเดียวนะคะ ชุดอื่นอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ไลฟ์สดนะคะ มีโปรโมชั่นชุดเดียวของ D-Max All New นะคะ เป็นสีดำเงา สี two-tone ปกติขายอยู่ สองหมื่นเก้าพัน บาท เฉพาะชุดนี้ชุดเดียวในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ เหลือ สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะสำหรับ อ่า D-Max ดำหน้าเงาทูสี two-tone ขอบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่เลยแคปรหัสตรงนี้มาเลยค่ะ แคปรหัสหน้าจอตรงนี้มาเลยค่ะนะคะ สี่หกสองหนึ่ง นะคะ มีแค่ชุดเดียว นะคะ อยากดูตัวไหนที่เราไม่ได้ไลฟ์สดลงไปนะคะ ลูกค้าทักเข้ามาถามใน inbox ได้เลย ก็อย่างเช่นตรงนี้เป็น MU-X MU-X จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็น MU-X ขอบ สิบแปด นะคะ หรือว่าจะเป็น ตัว Revo นะคะ ตัว Revo ขอบ สิบเจ็ด เราก็มีนะคะ แต่ตัวนี้เราใส่เป็นยางใหม่ให้ลูกค้านะ เป็นยางใหม่ Bridgestone กับยางใหม่ โยโกฮาม่านะคะ ชุดนี้เลย ใส่เชฟได้มาใส่ได้เลยค่ะ ลูกค้าวันนี้ก็ใส่ไปแต่ยังไม่ถ่ายรูปลงรีวิวให้ดูเลยนะคะสำหรับล้ออีซูซุสำหรับล้ออีซูซุนะคะ ใส่เชฟได้เลยค่ะ ใส่เชฟได้เลยนะคะ อ่าแล้วก็มีรีโวล็อกโคตัวนี้เป็นมือสองนะคะติดสติกเกอร์สีแดงมาอย่างดี ตัวนี้ยางปีสิบเก้าลงไว้ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทถ้วนนะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสำหรับล้อรีโวล็อกโคปี สิบเก้านะคะ เป็นมือสองนะคะ หรือว่าจะเป็นตัว All New All New ขอบสิบหกนะคะ All New ขอบสิบหกตัวนี้นะคะ มาพร้อมยาง Bridgestone เหมือนกัน สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหก ปียี่สิบเอ็ดนะคะ ยกชุดแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพร้อมติดตั้งให้เลยนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพร้อมติดตั้งเลยค่ะ เรามีสินค้าให้เลือกมากมายนะคะ ลูกค้ามาเดินชมเหมือนเป็นตลาดนัดแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะอืม มาเลือกดูมาเลือกสรรกันไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นล้อ Honda Civic Honda City นะคะ เดี๋ยวพาไปชม Honda City แป๊บหนึ่ง อ่ะตัวนี้จะเป็น Honda City นะคะ สีเขาจะออก two-tone นะคะ ดำเงาขอบ สิบห้า พร้อมยางแม็กซิสปี ยี่สิบเอ็ด ปลายปีเหมือนกันนะคะ ชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ส่วนถ้าเป็นตัวขอบ สิบหก นะคะ ขอบ สิบหก จะเป็น Honda City เหมือนกันนะคะ จะเป็นตัวท็อปขอบ สิบหก มาพร้อมยางโยโกฮาม่านะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ปลายปีเหมือนกัน ชุดละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะคะ ยางก็ได้สวยๆแบบนี้เลย นี่ ตุ่มสีอยู่ครบสวยงามมากๆเลยนะคะ มีอยู่สองสีนะคะ เป็นสีออก เอ่อ สีเทาๆ ดำๆ แล้วก็สีเงาหน้าเงานะคะ เงาหน้า อ่า นะคะ มีอยู่สองสีนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ถ้าท่านใดหาอยู่เป็นมิซู มิซู Xpander นะคะ ขอบ สิบหก ตัวนี้มาพร้อมยาง สองศูนย์ห้าห้าห้าสิบหก นะคะ โอ้ สวยมาก ปกติมาจะเป็นสีดำเงา ตัวนี้มาเป็นสีดำล้วนออกดุๆเลยนะคะ ยางก็สวยมาก เป็น Bridgestone ด้วยนะคะ ชุดนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท แล้วก็จะเป็นตัว City สีบอลนะคะ City สีบอลมาพร้อมยางแม็กซิสเหมือนกันค่ะ สองหนึ่งห้า ไอ หนึ่งแปดห้าหกสิบสิบห้านะคะ สี่เส้น อ่า ยกชุดเลยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นถ้วนนะคะ อ่า ลูกค้าที่สนใจล้อ two-tone อีซูซุทักมาใน inbox ได้เลยค่ะ โทรมาอาจจะไม่ค่อยได้รับนะคะ เพราะว่าบางทีช่างเขาติดธุระไปลองรถบ้าง ทำงานบ้างตอนกลางวันนะคะ ทักแอดมินมาใน inbox ได้เลยค่ะ ล้อคัมรี่ขอบสิบเจ็ดป้ายแดงไม่มีนะคะ ร้านอยู่หลังมอธรรมศาสตร์รังสิตปทุมธานีค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้นะ อ่า ปักหมุดแผนที่ร้านไว้ให้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราปักหมุดแผนที่ร้านไว้ให้ด้านบนนะคะ มาตามแผนที่ จี พี เอส Google เลย หรือถ้ามาไม่ถูกยังไงให้ลูกค้าพิมพ์ใน Google สามคำค่ะ จันเซอร์วิสนะคะ จันเซอร์วิสค่ะ หรือว่าจะเป็นยางป้ายแดงนะคะ วันนี้ลงยางป้ายแดงเป็นตัว สองศูนย์ห้าเจ็ดสิบสิบห้า กับ สอง หนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบห้า ก็มีเยอะนะคะ นี่ สองศูนย์ห้าเจ็ดสิบสิบห้า Bridgestone ป้ายแดงนะคะ ปียี่สิบเอ็ด สีเส้นอยู่ แปดพันถ้วน พร้อมติดตั้งสีแบบสวยมากๆเลยนะคะ เป็นยางป้ายแดงถอดจริงๆนะคะ นี่ เป็น Bridgestone นะคะ Bridgestone ป้ายแดง สี่เส้น สองศูนย์ห้าเจ็ดสิบสิบห้า จะอยู่ที่ แปดพันถ้วนนะคะ ส่วนโยโกฮาม่ามีชุดเดียวค่ะ อยู่ที่ เจ็ดพันถ้วน เป็น สองศูนย์ห้าเจ็ดสิบสิบห้า เป็นโยโกฮาม่าปียี่สิบเอ็ดเช่นกันนะคะ อยู่ที่ เจ็ดพันถ้วนค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นสินค้าลงใหม่นะคะเพิ่งลงสดๆเลยนะคะมีแต่อีซูซุ มีแต่อีซูซุนะคะลงใหม่เยอะมากๆเลยนะคะมา มาช็อปได้ที่ร้านจันเซอร์วิสเลยเราพร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะถอดใส่ทวง ตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยนะคะของลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะชอบชุดไหนไม่สะดวกมาเราสามารถจะส่งต่างจังหวัดได้นะคะ ล้อ Fortuner ขอบสิบเก้าไม่มีค่ะล้อเปล่าป้ายแดงสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด อ่ายางเปล่าเนาะลูกค้าสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดค่ะเดี๋ยวพาไปชมแต่ว่ามันมีสองทางเลือกนะลูกค้าเป็นสอง หกห้าหกห้าสิบเจ็ด Bridgestone ป้ายแดงนะคะยางป้ายแดง Bridgestone สี่เส้นตัวนี้นะคะพร้อมติดตั้งเลยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ นี่ค่ะสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด Bridgestone ป้ายแดงนะคะ สี่เส้นนะคะจะอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทพร้อมติดตั้งค่ะแต่ถ้าลูกค้า เรามีทางเลือกให้ลูกค้าก็คือเรามียางใหม่ เป็นยางใหม่ Bridgestone นะคะเป็นปียี่สิบสองนะคะเป็นยางใหม่จากโรงงานสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดใหม่จากโรงงานจากเตาไม่ใช่ยางป้ายแดงนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับยางใหม่ Bridgestone ตัวนี้นะคะนี่เลยสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ด Bridgestone ทางยาง Made in Thailand นะคะใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมติดตั้งเลย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทดูไลฟ์สดแล้วแจ้งราคาหน้าเคาน์เตอร์ได้เลยนะคะมาถึงบอกว่าเปลี่ยนยางสองหกห้าหกห้าสิบเจ็ดยางใหม่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเพราะว่าป้ายแดงจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น อันนี้เป็นยางป้ายแดงค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะคะจะเป็นยางป้ายแดง Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่เหมือนกันนะคะ อ่าส่วน สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดโปรราคาถูกมากๆเลยก็จะเป็นยาง Dunlop นะคะบอกว่ามาจากไลฟ์สดดูไลฟ์สดมาสองห้าห้านะคะสองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดปียี่สิบเอ็ดนะคะเอาไปสี่เส้น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นตุ่มอยู่สี่ครบสวยๆเลยนะสำหรับยาง Dunlop สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะแต่ถ้าเป็น Bridgestone ล่ะ Bridgestone นะคะจะหมดโปรแล้ว Bridgestone จะเป็นปียี่สิบสองนะคะหมดโปรแล้วจะอยู่ที่ยางเปล่าสี่เส้นนะคะสองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ด Bridgestone ยางเปล่าสี่เส้นตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถ้วนค่ะ นะคะเรามีของเยอะมากๆให้ลูกค้ามาเลือกใช้บริการตัวไหนที่เราไม่ได้รีวิวไปแล้วลูกค้าอยากเห็นนะคะลูกค้าแคปหน้าจอเข้ามาได้เลยส่วนยางสองสี่ห้าป้ายแดงไม่มีนะคะสองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหกป้ายแดงไม่มีแต่จะมีไซส์ทดแทนได้คือสองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบหกซึ่งเรามีกันอยู่แค่สองชุดเท่านั้นและเป็นยางดันลอปที่หายากมากๆนะตอนนี้นะคะสองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะคะ เป็นยางปลายปียี่สิบเอ็ดนะคะยางเปล่าดันลอปสองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบหกตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทสำหรับยางเบอร์นี้สวยมากๆเลย สีตุ่มนี่อยู่ครบและชัดมากเลยนะคะสองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบหกซึ่งใส่แทนสอง หกห้าก็ได้ใส่แทนสองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหกก็ได้นะคะ มีแค่สองชุดเท่านั้นนะคะถ้าใจมาก่อนได้ก่อนเนาะเพราะว่ามีแค่สองชุดจริงๆค่ะเดือนหนึ่งจะมีเข้ามาสักครั้งเดียวนะคะเพราะหายากมาก เป็นราคาสีเส้นพร้อมติดตั้งเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับดันลอปสองห้าห้า เจ็ดสิบ สิบหกตัวนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมพี่ใหญ่ของเรานะคะ มิวเอ็กเราเหลือกันอยู่แค่สี่ชุดแล้วสำหรับยางปลายปียี่สิบเอ็ดนะคะยกชุดอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทยังไม่รวมเทิร์น นะคะ ห้ารูวีโก้ตัวเตี้ยมีค่ะมีในต้นไลฟ์เนาะ อ่าลูกค้ากลับเข้าไปดูได้ นะคะตัวไหนที่ลูกค้าอยากทราบแล้วเราไม่เห็นนะคะลูกค้า inbox เข้ามานะคะมีแอดมินคอยตอบ
เจ้าของรถหมายเลขทะเบียนหกหกสามหนึ่งนะคะหกหกสามหนึ่งรบกวนลูกค้าเชิญที่โต๊ะด้วยค่ะ
ลูกค้าอยู่นะคะ ค่ะวันนี้ขอรีวิวแค่นี้ก่อนค่ะเจอกันในคลิปถัดไปนะคะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ร้านเปิดบริการปกตินะคะเข้ามาได้เลยค่ะที่ร้านจันเซอร์วิสนะคะมาไม่ถูกให้เข้า Google ปักหมุดแผนที่มาที่ร้านจันเซอร์วิสนะคะเจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ